สุขภาพดีไม่มีขายครับ ถ้าอยากจะได้ต้องสร้างด้วยตัวเองครับผม สวัสดีครับนะสวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับผม เจอกันแล้วครับผมเด็กๆครับนะยังคงคิดถึงทุกๆคนนะครับผมนะหวังว่าทุกคนยังโอเคแล้วก็สบายดีกันนะครับนะกับสถานการณ์แบบนี้ คุณครูก็ยังเป็นห่วงทุกๆคนนะครับนะหวังว่าทุกคนยังปลอดภัยกันดีนะครับนะ สำหรับวันนี้ครับก็เป็นคิวของรายวิชาพละศึกษานะครับใน EP ที่ 4 แล้วครับผมนะชั่วโมงที่เจอกันเป็นครั้งที่ 4 นะครับ วันนี้นะครับผมนะคุณครูจะสอนในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ พร้อมแล้วไปเลยครับ ไป นะเรื่องที่คุณครูจะสอนในวันนี้ครับนะ เป็นกิจกรรมยืดหยุ่นนะครับผมเป็นกิจกรรมยืดหยุ่น กิจกรรมยืดหยุ่นนี่ก็คือเป็นหนึ่งกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในรายวิชาพละศึกษานะครับ และเป็นกิจกรรมที่เด็กๆควรฝึกตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับนะตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยครับยิ่งดีนะครับผม กิจกรรมยืดหยุ่นนะครับ มีอยู่ด้วยกันมากมายหลากหลายด้วยกันนะครับนะแต่วันนี้เนี่ยคุณครูก็จะยกตัวอย่างมาให้สัก2ตัวอย่างพอนะครับ ถามว่ามีอะไรบ้างนั้นนะเด็กๆก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ กิจกรรมยืดหยุ่นมีมากมายนะครับ ไปดูความหมายก่อนครับว่ากิจกรรมยืดหยุ่นหมายถึงอะไรครับนะไปดูความหมายกันก่อนเลยครับพร้อมแล้วไปเลยครับไป กิจกรรมยืดหยุ่นครับนะ เป็นกิจกรรมหรือเป็นการกิจกรรมที่เคลื่อนไหวร่างกายครับ ต้องอาศัยทักษะหลาย ๆ อย่างมารวมกันนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นการหมุนตัว การหมุนตัว การบิดตัวนะครับ การทรงตัวนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วเป็น พื้นฐานของการเล่นกิจกรรมยืดหยุ่นทั้งสิ้นนะครับนะ ถามว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ กิจกรรมยืดหยุ่นเนี่ยมีความจำเป็นไหมคุณครูนะครับ คุณครูตอบได้เลยครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับผมนะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเราเนี่ยโดยที่เราไม่คาดคิดเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้สามารถช่วยตัวเราได้ save ตัวเราได้ แทนที่เราจะเจ็บหนักกลายเป็นว่าไม่ต้องหนัก นะครับแต่ที่เราต้องเกิดอุบัติเหตุอาจจะผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้นะครับผมนะโดยเฉพาะกิจกรรมที่ครูจะสอนในวันนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมชื่อว่าการม้วนนะครับม้วนตัวหรือม้วนหน้ากับม้วนหลังเนี่ยนะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับผม อ่ะ ไปดูอันที่หนึ่งกันเลยครับ ไปดูกันก่อนเลย การม้วนตัวครับนะเป็นการฝึกให้ร่างกายครับเกิดความยืดหยุ่นนะครับคล่องแคล่วว่องไวมีความแข็งแรงนะครับ ทักษะการม้วนตัวก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างนั่นคือการม้วนหน้ากับม้วนหลังครับนะกิจกรรมนี้นะครับเด็กครับเขาเรียกว่าฝึกความคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ฝึกความแข็งแรงให้กับร่างกายด้วยนะครับนะ หลายๆคนครับนะหรือ มีตัวอย่างมากมายนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยโดยเฉพาะการม้วนหน้ากับการม้วนหลังเนี่ยครับนะใครที่เคยดูละครนะดูภาพยนตร์เนี่ยนะ พระเอกหรือตัวแสดงหลายๆคนเนี่ยเอามาแสดงในท่านี้ครับนะ โดยเฉพาะฉากการต่อสู้เนี่ยครับการหลบคู่ต่อสู้การหลบอาวุธเนี่ยนะโดยเฉพาะการยิงกันนะการต่อสู้เนี่ยการม้วนหน้าเนี่ยครับจะเห็นบ่อยมากนะครับผมนะ หรือจะเป็นพวกอาชีพที่อาชีพตำรวจอาชีพทหารเนี่ยนะครับ กิจกรรมเหล่านี้เขาจะฝึกนะครับเพราะว่ามันช่วยชีวิตหรือเขาเรียกว่า save ชีวิตตัวเองได้ นะถามว่ากับชีวิตเรานะเกี่ยวไหมล่ะครูเกี่ยวสิครับนะครับหลายๆครั้งนะครับ โดยเฉพาะตัวครูเองนะครับนะเวลาเตะบอลหรือ อะไรก็ตามนะครับอุบัติเหตุบางทีเราไม่คาดคิดให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าเวลาเกิดสถานการณ์ขึ้นมาจริงๆหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงเนี่ย ร่างกายของเราถ้าเคยฝึกมาเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่า จะ save ตัวเองโดยอัตโนมัติครับนะ โดยสัญชาตญาณเลยนะครับบางทีล้มเนี่ยครับแทนที่เราจะเอาหัวลงไปพื้นเนี่ยปรากฏว่าจะใช้แขนครับรองพื้นไว้นะครับแล้วจะเก็บหัวทันทีโดยที่ไม่ต้องบอกให้ล่วงหน้าเลยครับแต่มันจะเกิดขึ้นในสัญชาตญาณครับ นะหลายๆครั้งหรือว่าตกลงมาจากพื้นเนี่ยครับตกมาจากที่สูงเนี่ยนะ วิธีการตกลงมาเนี่ยจะ ร่างกายเราจะรู้เลยว่าอะไรส่วนไหนสำคัญนะส่วนไหนที่ ไม่สามารถ เขาเรียกว่า กระแทกกับ อย่างอื่นได้ นะเอายกตัวอย่างง่ายๆดีกว่าเวลาเตะอาหน้าเนี่ยนะสิ่งแรกที่ต้องทำไงครับลูกบอลมาเลยนะจะต้องหลบแล้วก็ใช้มือกันไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับ กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยกิจกรรมยืดหยุ่นเนี่ยนะครับเวลาโดยจะยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพชัดเจนคือ เกิดอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์ก็แล้วกันนะครับนะรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เวลามอเตอร์ไซค์ล้มตกเขาเรียกว่านั่งมอเตอร์ไซค์เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะเจอวิธีการที่ต้องใช้คืออันนี้ยกตัวอย่างเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามัน save ได้ 100% นะก็คือช่วยหนักกลายเป็นเบาได้นะครับนะตีลังกาเนี่ยครับจะช่วยกันเก็บคือจะเอามือลงกับพื้นนะครับแล้วจะเก็บคอนะลักษณะตีลังกาไป แทนที่จะเอาหน้าลงไปกับพื้นนะเอาหัวไปแทกกับพื้นนะจะเก็บคางในลักษณะนี้นะครับมือลงพื้นก่อนนะครับสิ่งที่เจ็บคือ save คือร่างแขนทั้งสองข้างหรืออาจจะ อุบัติเหตุ จะเจ็บหนักในเรื่องของร่างกายแต่ว่าจะช่วย save สิ่งสำคัญคือคอกับศีรษะไว้นะครับนะ เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ครับถ้าใครฝึกกิจกรรมยืดหยุ่นเนี่ยครับจะช่วยได้อย่างยิ่งครับผมนะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสควรจะฝึกครับถามว่ากิจกรรมนี้ฝึกตอนไหนดีที่สุดนะคุณครูตอบได้เลยครับ กิจกรรมยืดหยุ่นทั้งหลายเนี่ยควรจะฝึกตั้งแต่อายุน้อยๆครับนะและจะเกิดประสิทธิภาพนะ ไปดูกันเลยครับนะไปดูกันเลยอันที่หนึ่งกันเลยครับนะ ก่อนอื่นครับเด็กๆครับนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามครับนะ ก่อนที่เด็กๆจะฝึกหรือลงไปปฏิบัติเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำนั่นก็คือการอบอุ่นร่างกายคือ warm up ร่างกายให้พร้อมก่อน ครูครับทำไมต้อง warm ร่างกายด้วยครับเสียเวลาเปล่าๆครับ หลายๆคนคิดแบบนี้ครับนะหลายๆคนมองข้ามสิ่งนี้ไปนะครับจริงๆแล้วสิ่งนี้คือเป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าหัวใจหลักสำคัญของการออกกำลังกายครับนะถ้ามองข้ามจุดนี้ไปเนี่ยนะครับ อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับโดยที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น นั่นก็คืออะไรครับ กล้ามเนื้อฉีกขาด ขาเป็นตะคริว ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับเพราะว่าร่างกายของเราไม่พร้อมที่จะทำงานครับ เหมือนกับว่าเราไปฝืนให้มันทำงานนะครับ อย่างเช่นอยู่ๆก็วิ่งด้วยความเร็วมากครับวิ่ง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 ปรากฏว่าทำไมครับ ขาเป็นตะคริวครับ เพราะมันยังไม่พร้อมที่จะทำงานเราไปใช้งานมันก่อน นะหรือบางทีทำไมครับ เขาเรียกว่าใช้ลักษณะท่อนแขนอย่างเงี้ยครับนะท่อนแขนถ้าเราแขนของเราทั้งสองข้างยังไม่พร้อมที่จะทำงานซึ่งโดยเฉพาะกิจกรรมที่ครูจะสอนเนี่ยก็คือการม้วนหน้าเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่พร้อมนะครับแขนทั้งสองเราไม่พร้อมที่ทำงานเราไปใช้งานเนี่ย กล้ามเนื้อของเราอาจจะฉีกขาดได้ครับ นะเพราะฉะนั้นกิจกรรมทุกกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวกับรายวิชาพละศึกษาเนี่ย ควรอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับอย่าใช้คำว่าควรต้องใช้คำว่าต้องเลยดีกว่านะต้องอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับเพื่อให้ร่างกายหรือกล้ามเนื้อของเรานั้นพร้อมที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพครับนะอย่างน้อยๆต้อง 5-10 นาทีครับนะ ไปดูกิจกรรมที่1ครับ ชื่อกิจกรรมว่า ม้วนหน้าครับนะม้วนหน้าการม้วนหน้าคือการเคลื่อนไหวร่างกายที่ต้องถ่ายน้ำหนักตัวไปข้างหน้า การม้วนหน้า ท่านี้ที่คุณครูบอกเมื่อสักครู่นี้ครับนะช่วย save ในเรื่องของอะไรครับนะเวลาล้มเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราจะใช้ลักษณะท่านี้ครับ save เขาเรียกว่าศีรษะกับคอของเรานะ save จากคอของเราเอง นะวิธีการปฏิบัติครับนะให้เด็กๆดูสิ่งนี้ครับนะอันฝั่งนี้นี่คือภาพที่เรา คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะครับส่วนฝั่งนี้คือวิธีปฏิบัติครับให้ดูควบคู่กันไปเลยนะ ไอ้ตรงนี้คือเวลาปฏิบัติให้ปฏิบัติแบบนี้นะตามภาพ1 2 3 4 5นะครับ ขั้นตอนที่1หรือ step ที่1ครับเขาบอกนั่งบนปลายเท้าครับเห็นไหมครับนั่งบนปลายเท้าลักษณะนี้นะ เท้าชิดกันครับเท้าชิดกันสองข้างชิดกันนะ เขย่งเท้าให้ ส้นเท้าเปิดครับส้นเท้าตรงนี้นะครับส้นเท้าเขย่งเท้าทำไมต้องเขย่งเท้าคล้ายๆกับเป็นการ warm ร่างกาย warm up ร่างกายให้พร้อมที่ทำงานนะ เปิดเท้าเสร็จแล้วครับวางมือทั้งสองข้างครับขนานกับพื้นนะครับนี่วางมือนี่นะครับวางมือสองข้างขนานกับพื้นนะ ห่างกันหนึ่งช่วงไหล่คือไหล่ของเราครับลักษณะอย่างนี้นะครับนะหนึ่งช่วงไหล่ เข่าทั้งสองข้างครับอยู่ระหว่างแขนทั้งสองข้างนี้นี่คืออ้าเขาเรียกว่าอ้า เข่าออกนะครับโดยการจะศอกแขนทั้งสองข้างอยู่ระหว่างขานะครับอันนี้คือ step ที่1ครับ step ที่2ครับโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยครับนะถ้าโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ถ่ายน้ำหนักตัวไปบนมือทั้งสองข้าง แสดงว่าตอนนี้ ร่างกายที่ จะใช้หนักที่สุดคือมือของเราแล้วเพราะว่า เราจะทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดเนี่ยไปที่มือของเราแล้วนะ ก้มศีรษะพร้อมกับโยกสะโพกครับนะก้มศีรษะลงนะโยกสะโพกทำไมโยกสะโพกเลยครู การโยกสะโพกเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับเครื่องยนต์กำลังวอร์มนะเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมบึ้งบึ้งบึ้งก็เช่นเดียวกันครับเรากำลังจะส่งสัญญาณไปที่มือบอกพร้อมแล้วนะเรา ข้างหลังพร้อมแล้วนะข้างหน้าพร้อมหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วครับไปดู step ที่3ครับเขาบอกงอศอกครับงอศอกของเราทั้งสองข้างงอศอกนะครับ พร้อมกับถีบเท้าครับแล้วให้ศีรษะด้านหลังเนี่ยติดพื้นนะครับและใช้มือ ออกแรงดันพื้นส่งตัวไปข้างหน้าครับส่งตัวไปข้างหน้าที่บอกเมื่อกี้ครับโยกสะโพกเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณให้มือว่าพร้อมแล้วนะพอพร้อมแล้วก็คือใช้เท้านี่ถีบตัวนะครับใช้ลักษณะมือทั้งสองข้างเนี่ยยันตัวพร้อมกับถีบตัวถีบเขาเรียกว่าขาเนี่ยไปข้างหน้าลักษณะจะเป็น step ที่3ครับหลังจากนั้นไปดู step ที่4ครับ ขณะที่ม้วนตัวไปข้างหน้าครับให้แขนทั้งสองข้างครับแนบลำตัวแนบกับลำตัวนะแขนทั้งสองข้างนะครับเนี่ยแนบลำตัวจะไม่อ้าออกนะครับในลำตัวนะครับ และเข่าทั้งสองชิดหน้าอกอยู่เสมอนะครับเข่าทั้งสองข้างในเข่าตรงนี้นะ ที่หน้าอกเสมอนะครับจะไม่อ้าขานะไม่แยกขานะครับผม หลังจากนั้นครับไป step สุดท้ายคือก้มศีรษะ นะขณะที่ม้วนตัว จนกระทั่งเท้าเหยียบพื้นนะครับกลับมาอยู่ในลักษณะนั่งท่ายองๆแขนเหยียบไปข้างหน้า วิธีปฏิบัติครู ผมอธิบายแล้วผมงงไปหมดแล้วเนี่ยทำยังไงครับเนี่ย <laughs> ฟังให้ดีจิกอเดี๋ยวคุณครูจะให้เราไปดูคลิปวิดีโอครับนะเบิ่งให้เต็มตาทั้งสองครับนะเบิ่งให้เต็มตาเลยนะครับผม ตั้งใจดูให้ดีๆนะครับนะดูวิธีการปฏิบัติของเขานะครับว่าเขาปฏิบัติอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับจิกอไป พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ
ช่วงนี้จะเป็นทักษะนะครับ การปฏิบัติท่าม้วนหน้านะครับ จะเป็นการสาธิตให้นักเรียนดูว่าทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนักเรียนยืนตรงทรงตัวอยู่ท่าตรงนะครับ นั่งงอขาลงนะครับ เหยียดแขนไปด้านหน้า นะครับฝ่ามือวางลงที่เบาะนะครับงอศีรษะลงพร้อมใช้เท้านะครับส่งแรงนะครับผลักหลังให้ม้วนไปข้างหน้านะครับ1 2 3ม้วนครับ ให้แผ่นหลังสัมผัสกับเบาะแล้วม้วนไปข้างหน้าอยู่ในท่างอขาเหยียดแขนและค่อยๆยืนขึ้น ทรงตัวให้อยู่ในท่าตรง นะครับเป็นอันจบท่านะครับ นี่คือท่าม้วนหน้านะครับเดี๋ยวเรา ดูกันอีกครั้งนะครับเริ่มกลับมาดูกันอีกครั้งนะครับ ให้นักเรียนทรงตัวอยู่ท่าตรง นะครับ แล้วก็นะครับนั่งงอขาลงนะครับ เหยียดแขนไปด้านหน้า นะครับ วางมือลงที่เบาะ นะครับก้มศีรษะลงนะครับพร้อมใช้แรงนะครับ ส่งตัวโดยใช้เท้านะครับยันพื้นนะครับแล้วก็ ส่งแรงนะครับม้วนไปด้านหน้าให้แผ่นหลังสัมผัสกับเบาะนะครับ1 2 3ไปครับ นั่งอยู่ในท่างอขานะครับยองๆนะครับแล้วก็เหยียดแขนไปหน้าพร้อมกับทรงตัวขึ้นยืนนะครับอยู่ในท่า ตรง นะครับ
เรียบร้อยครับนะตัวอย่างการม้วนหน้าเป็นไงครับ ทำได้ไหมครับผมนะยังไม่ต้องปฏิบัตินะครับผมยังไม่ต้องทำนะดูเฉยๆนะครับเด็กๆครับอย่าเพิ่งปฏิบัตินะครับ ไปดูตัวอย่างต่อมาเลยครับนะในเรื่องของการม้วนหลังครับเมื่อสักครู่นี้การม้วนไปข้างหน้าครับ การม้วนหลังคืออะไรครับการม้วนหลังคือนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายที่ต้องถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหลังครับนะถ่ายน้ำหนักตัวไปข้างหลังนั่นเองนะจะมีความหมายเขาเรียกว่าวิธีการปฏิบัติจะตรงข้ามกับ การม้วนหน้า ทั้งสองกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์คล้ายๆกันนะครับก็คล้ายๆกันนะก็คือจะช่วย save คอกับ เขาเรียกว่าศีรษะของเราให้ ลดอุบัติเหตุนะหรือ จะเป็นเขาเรียกว่า อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างเมื่อกี้โดยเฉพาะอาชีพทหารกับตำรวจเนี่ยจะใช้ปฏิบัติในเรื่องของการเขาป้องกันตัวนะครับผมนะ ไปดูวิธีการปฏิบัติครับเด็กๆครับนะไปดูวิธีการปฏิบัติครับนะดีกว่าอธิบายทีละ step เหมือนเดิมนะครับนะให้ดูตรงนี้กับตรงนี้ควบคู่กันไปเลยนะครับนะ step ที่1ครับดูท่าตรงนี้นะครับนะ นั่งบนปลายเท้าครับนั่งบนปลายเท้านะครับผมเท้าชิดนะครับ เขย่งเท้านะครับ ให้ส้นเท้าเปิดนะให้ส้นเท้าเปิด งอแขนนะครับงอแขนนะครับยกฝ่ามือหงายขึ้น นิ้วหัวแม่มือ นะอยู่ข้างหูลักษณะอย่างนี้นะครับนะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ภาพตรงนี้เนี่ยจะไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวครูจะให้ไปดูวิดีโอแต่ตอนนี้ครูอธิบายวิธีการก่อนนะครับ นะ step ต่อมาครับ ก้มหน้าครับนะก้มหน้าค้างนะครับชิดกับอกนะทุกครั้งต้อง save ไอ้ส่วนที่อันตรายที่สุดที่คุณครูปฏิบัติกิจกรรมนี่คือคอนะครับคอนะเพราะฉะนั้นคอจะต้อง save ไว้ตลอดเวลานะในการ ชิดอกลักษณะแบบนี้นะครับ เอ็นตัวไปข้างหลังครับ เมื่อมือสัมผัสกับเบาะนะครับใช้ฝ่ามือนะครับใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ ดัน ดันอะไรครับดันพื้นนะครับส่งตัวให้ม้วนไปข้างหลังครับลักษณะแบบนี้นะครับนะดูภาพประกอบไปก่อนนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับมือตรงนี้ลักษณะแบบนี้นะ step ต่อมาครับให้สะโพกนะสะโพกนะ หลัง และส่วนท้ายทอยแตะ พื้น ต่อเนื่องตามลำดับนะ ไล่ตั้งแต่อะไรโดนอันดับแรกคือสะโพก ไปที่หลังแล้วก็ไปที่ท้ายทอยที่แตะกับพื้นตามลำดับต่อเนื่องนะครับ มาดู step ที่4ครับเมื่อฝ่าเท้าสัมผัสกับพื้นนะครับให้ทรงตัวในท่านั่งยองๆครับ ท่ายองๆเสร็จแล้วก็ให้แขนทั้งสองข้างครับเหยียบไปข้างหน้าพร้อมกับลุกขึ้นยืนตรงครับ อธิบายแบบนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าวิธีอธิบายแบบนี้นะเด็กๆอาจจะยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับคุณครูจะให้เราไปชมวิดีโอกันต่อเลยครับพร้อมแล้วไปเลยนะ ตัวอย่างครับไปครับ
การทักษะการม้วนหลังนะครับ ก็จะเป็นอีกทักษะหนึ่งนะครับ เมื่อนักเรียนเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็สามารถลดแรงกระแทกได้นะครับ ถ้าเรามีทักษะของการม้วนหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรจากการสาธิตการปฏิบัตินะครับ อันดับแรกนะครับ นักเรียนยืนตรงนะครับ แล้วก็หันหลังให้กับทิศทางที่เราจะม้วนไปนะครับ แล้วนั่ง งอเข่าลงนะครับ ในท่ายองๆนะครับ เหยียดแขนไปข้างหน้า นะครับ ฝ่ามืองอนะครับ มาไว้ที่ตรงหัวไหล่นะครับของตนเองนะครับ แล้วก็เก็บคอลง นะครับ เตรียมตัวส่งแรงผ่านแผ่นหลังนะครับ แล้วก็ม้วนไปด้านหลังของตนเองครับ 1 2 3 ไปครับ เหยียดขาตึงแล้วงอกลับนั่งยองๆอยู่ในท่า งอเข่าแล้วยืดตัวยืนขึ้นครับ อยู่ในท่าตรง นะครับ เป็นการจบขั้นตอนของการม้วนหลัง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะครับ ยืนอยู่ในท่าตรงนะครับ งอเข่าลง นะครับ อยู่ในท่านั่งยองๆนะครับ เหยียดแขนไปด้านหน้า นะครับ พับข้อมือไว้ที่หัวไหล่นะครับ เก็บคอ นะครับ เตรียมส่งแรงผ่านแผ่นหลังตัวเองนะครับ ไปทางด้านหลังในการม้วนนะครับ1 2 3ไปครับ เหยียดขาแล้วงอลงอยู่ในท่านั่งยองๆนะครับ งอขาเหยียดแขนทรงตัวแล้วยืนขึ้นนะครับ ในบุคลิกภาพในท่าตรงเป็นอันจบท่าม้วนหลัง นะครับ นักเรียนลองฝึกทำดูนะครับ พร้อมใบความรู้
เรียบร้อยครับนะสำหรับตัวอย่างการเพิ่มก็เรียกว่าการม้วนหน้ากับม้วนหลังครับนะทั้งสองอย่างนี้ก็มีประโยชน์ที่คุณครูอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับนะแต่ ฟังให้ดีนะครับ ทั้งสองกิจกรรมที่คุณครูอธิบายแล้วก็สอนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับนะไม่อนุญาตนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับไปฝึกเองโดยพละการนะครับนะเพราะทั้งสองท่านี้อันตรายครับถ้าหนูฝึก เองนะครับทำเองกับเพื่อนๆเนี่ยซึ่งเป็นยังไม่เขาเรียกว่าทำเองโดยที่ไม่มีผู้ปกครองดูแลเนี่ย อันตรายนะครับผมนะไม่อนุญาตให้ปฏิบัตินะครับนะให้ดูอย่างเดียวนะครับผมเปิดเทอมก่อนนะครับ คุณครูจะสอนทีละคนนะครับให้ถูกวิธี ด้วยความใกล้ชิดเท่านั้นนะครับอย่าทำเองโดยพละการนะครับอันตรายนะครับผม ไม่อนุญาตให้ ฝึกซ้อมเองที่บ้านนะครับนะท่าเหล่านี้อันตรายครับโดยเฉพาะคอนี่ครับอันตรายนะห้ามเด็ดขาดนะครับดูไว้อย่างเฉยๆนะครับดูเสร็จแล้วก็ศึกษาดูนะครับนะว่าเขาทำยังไง เมื่อเปิดเทอมแล้วเราถึงจะมาฝึกปฏิบัติที่โรงเรียนโดยคุณครูจะเป็นผู้สอนให้อย่างใกล้ชิดเท่านั้นนะครับ นะ ทั้งสองกิจกรรมนี้นะครับนะ เป็นกิจกรรมที่ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณครูเนี่ยอยากจะสอนพวกเรานะครับให้เป็นเขาเรียกว่า วิชาที่ติดตัวนะครับเพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับเราจะสามารถที่จะใช้เขาเรียกว่า ทักษะเหล่านี้เนี่ย นะป้องกันตัวเองจากอุบัติเหตุได้นะครับนะ ทีนี้เรามาดูใบความรู้กันครับนะใบความรู้ที่ครูให้ไปซึ่งไม่ยากครับผมนะ ให้นักเรียนครับนะอธิบายครับผม การปฏิบัติกิจกรรมยืดหยุ่นดังต่อไปนี้นั่นก็คือการม้วนหน้ากับการม้วนหลังนะครับนะ แค่อธิบายวิธีการนะครับวิธีการปฏิบัตินะครับนะวิธีการปฏิบัติว่าการม้วนหน้านั้นต้องทำยังไงนะครับอธิบายคุณครู step ที่1 2 3 4 5ในขณะที่หนูเขียนเนี่ยนะก็หนูก็จินตนาการไปด้วยนะครับดูคลิปไปด้วย จะได้เห็นภาพอ๋อจริงๆต้องทำอย่างนี้นะวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องต้องทำแบบนี้นะครับนะทำไมต้องเกร็งคอทำไมต้องเก็บคอ แสดงว่า มันมีความจำเป็นหรือสำคัญหรือเปล่าทำไมต้องเก็บคอด้วยนะ ทำไมต้องโยกสะโพกไปมาเพราะอะไรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความจำเป็นทั้งสิ้นนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับใน EP ที่4เนี่ยนะก็เนื้อหาสาระที่คุณครูสอนเนี่ยก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการฝึก กิจกรรมม้วนหน้ากับม้วนหลังก็คือมีเบาะหนึ่งอันนะครับเบาะสีเขียวที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับนะเพราะฉะนั้นย้ำอีกหนึ่งครั้งห้ามฝึกซ้อมโดยพลการนะครับผม สำหรับ วันนี้เนื้อหาที่ครูสอนก็มีประมาณนี้นะครับนะก็ ก่อนที่ครูจะปิดคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับนะสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับเด็กๆครับนะทุกหย่อมย่าตอนนี้ก็เต็มไปด้วย โควิดนะครับนะเพราะฉะนั้นด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครูเข้มนะครับนะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสให้เลยไว้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับผมหวังว่าเร็วๆนี้เราก็จะกลับมาเรียนในห้องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับนะนั่นคือเป็นความปรารถนาของครูแล้วก็ เป็นสิ่งที่ครูอยากจะเจอกับพวกเรานะครับนะหวังว่าเร็วๆนี้เราจะกลับมาเรียนตามปกตินะครับนะดูแลสุขภาพนะครับผม สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ